สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับท่านอีกแล้วนะคะ ช่องพังศรีไพรแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะพาคุณยายนะคะ ไปเดินออกกำลังกายกันค่ะ เพราะว่าคุณยายอ้วนมากนะคะ ให้ลูกควานของเขานะคะ พาเดินออกกำลังกายสักรอบหนึ่งก่อนนะคะ เราค่อยไปอาบน้ำนะคะ มาเจอน้องแก้วตาพอดีนะคะ น้องแก้วตาก็ทักทายคุณยายนะคะ คุณยายไม่สนเลยนะคะ รีบไปอย่างเดียวเลย รีบอย่างเดียวเลยคุณยาย นี่ก็น้องแก้วตา อ้าว ไปคว้าต้นสับปะรดได้ต้นหนึ่งนะคะ หวงกินนะคะ คุณยาย ลองดูกันนะคะ ว่าเขาจะแวะข้างทางหรือเปล่านะคะ ให้เดินออกกำลังกายบ้าง เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวนะคะ อยู่แต่ที่เดิมๆก็เดี๋ยวสุขภาพไม่แข็งแรง เดินออกกำลังกายจะได้ท้องไม่ผูนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของภูเก็ตนะคะ ช่วงสายๆหน่อยนะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ รอดูนะคะว่าคุณยายจะแวะข้างทางหรือเปล่านะคะ กิจวัตรประจำวันของคุณยายก็คือเดินออกกำลังกายบางวันก็ เข้าป่าหญ้านะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ คุณยายก็จะรับแขกนะคะ แต่ตอนนี้1 ปีเข้า2 ปีแล้วไม่มีนักท่องเที่ยวก็กิจกรรมของคุณยายก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ แต่ละวันนะคะ อ้าว วางต้นสับปะรดก่อนแวะกินหญ้าก่อนดีกว่า เจอหญ้าอร่อยนะคะ อะไรก็ไม่เท่าหญ้านะคะ แต่เป็นห่วงต้นสับปะรดอยู่นะคะ ห่วงต้นสับปะรดต้องเอาต้นสับปะรดก่อน แต่ก่อนเดินเธอก็เดินทางนี้นะคะ เมื่อก่อนที่ไม่มีนักท่องเที่ยวก็จะพานักท่องเที่ยวเดินชมวิวทางนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามานะคะ เป็นทางเดินทัวร์นะคะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ ภูเก็ต ยิ่งไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ ยิ่งธรรมชาติสวยเลยนะคะ เพราะว่าธรรมชาติสร้างธรรมชาติขึ้นมาใหม่นะคะ แม่ควานก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะ จะแวะนะคะแต่ ห่วงสับปะรดอยู่นะคะ ต้นสับปะรดก็อยู่ในมือนะคะ กินต้นสับปะรดก่อนดีกว่าค่อยแวะกินหญ้า <laughs> คิดจะแวะกินหญ้าอยู่นะคะเมื่อกี้นะคะ ห่วงต้นสับปะรด เป็นห่วงต้นสับปะรดในมือนะคะกินต้นสับปะรดให้หมดก่อน ธรรมชาติในป่าก็มีป่ามีเขาไม่ใช่ เป็นธรรมชาติที่สวยงามของภูเก็ต ใครที่เข้ามาภูเก็ตแล้วจะหลงไหลนะคะ กับธรรมชาติจะทึ่งกับธรรมชาติ ที่ภูเก็ตนะคะทะเลก็สวยนะคะช่วงนี้นะคะ ทะเลอันดามันสวยมากนะคะช่วงนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะธรรมชาติเขา ก่อเติมขึ้นมาเองนะคะ ทะเลสวยใสนะคะเป็นสีครามเลยนะคะ มนุษย์ไม่ได้เข้ามาท่องเที่ยวไม่ได้เข้ามาทำร้ายธรรมชาตินะคะทางทะเลนะคะ ช่วงนี้นะคะปลาก็เยอะนะคะในทะเล แมงกะพรุนก็เยอะนะคะ ตามติดชีวิตคุณยายแต่ละวันกันนะคะเรานะคะ นู้นนะคะภูเขานะคะภูเขาสวยงามนะคะ จะมี ทางนู้นก็ทางขึ้นกระตะนะคะไปกระตะกะลนนะคะ ตามไม่ทันคุณยายแล้วคุณยายเดินเร็วจังรอด้วย พาลูกควานเดินเร็วจังเลยรอด้วยนะคะคุณยายนะ เป็นภูเขาสวยงามนะคะ หญ้าก็ขึ้นเยอะเพราะว่าฝนตกมาแต่หัวปีนะคะปีนี้นะคะ ออกกำลังกายสักรอบสองรอบนะคะคุณยายนะคะ อ้วนมากนะคะ เดี๋ยวจะพาตัวเองไปไม่รอดนะคะคุณยาย กินไม่เลือกด้วยนะคะหวงกินด้วยนะคะ นี่ คุณยายแวะก่อนนะคะแวะกินหญ้าก่อน เห็นหญ้าจะแวะกินหญ้าก่อนนะคะ ไม่ไปต่อแล้วนะคะ หลังจากเราพาคุณยายเดินออกกำลังกายแล้วนะคะเรากลับมานะคะ เราคุณยายไปล่ามไว้ในที่ร่มเราก็จะมาทำความสะอาดหลักให้คุณยายนะคะหลักนอนกลางคืนนะคะ ก็ต้องให้หลักสะอาดนะคะ เพราะว่านะคะเขาจะได้ไม่ท้องเสียนะคะแล้วก็จะได้หลับสบายนะคะ กิจวัตรประจำวันของช้างก็จะมีอย่างนี้ทุกๆวันนะคะ ลูกควานของเขานะคะทำความสะอาดหลังนะคะพ่อควานแม่ควานก็ทำความสะอาดหลักทุกวันนะคะทั้งหลักเช้าหลักกลางวันนะคะตอนกลางวันเราไปผูกไว้ในที่ร่มนะคะคุณยายนะคะกลางคืนก็จะมานอนอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะมาไลฟ์สดผลไม้ตรงนี้นะคะกลางคืนนะคะ จะต้องทำความสะอาดให้เขาทุกๆวันนะคะให้เขาอยู่สกปรกไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะไม่กินหญ้านะคะแล้วก็จะทำให้เขาท้องเสียด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ทำให้สะอาดนะคะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะหลักคุณยายนะคะสะอาดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามให้ช่องศรีไพรแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านได้ติดตามอีกค่ะ